I don't want any part of your future.
Zing! A tongue tingle like no other.
Mindeye เกมสุดทะเยอทะยานจากอดีตโปรดิวเซอร์ของ Rockstar North ผู้อยู่เบื้องหลังซีรีส์ดังอย่าง Grand Theft Auto ภาค 3-5 Red Dead Redemption และ LA Noire ที่หลังจากเขาออกจาก Rockstar ในปี 2016 เขาได้ตั้งเป้าสร้างสตูดิโอใหม่ และมุ่งมั่นพัฒนาเกมที่ผสมผสานประสบการณ์โลกเปิด และ Mindeye ก็คือผลลัพธ์ของความทะเยอทะยานนี้ สวัสดีครับทุกคน ผมว่าผมเองและเพื่อนๆหลายคนก็คงได้เห็นเกมเกมนี้แล้ว และให้ตายสิ ผมว่ามันน่าผิดหวังมากๆเลย จนถึงกับที่บางคนเรียกเกมนี้ว่า GTA ก๊อปเกรด B ด้วยซ้ำแต่เนื่องเมื่อทำทั้งที และนานๆทีจะมีคนมาคอมเมนต์ของั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงเริ่มต้น กลับไปในเหตุการณ์แรกที่เป็นสาเหตุให้เกม Mindeye ต่อมาในสภาพนี้ครับคำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยผมไปหาและรวบรวมข้อมูลด้วยตัวเอง บวกพูดเอาสนุกปากไปด้วย หากมีข้อผิดพลาดประการใด ตัวผมเองก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สามารถมาพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์เลยครับ ถ้าเราจะย้อนกลับไปที่ต้นเรื่อง เราก็ต้องมาพูดถึงตัวของคุณเลสซี่เบนซี่ซะก่อน เลสลี่ปีเตอร์เบนซี่เกิดเมื่อวันที่ 17 มกราคม 1971 ที่เมืองอเบอร์ดีน สกอตแลนด์ และเติบโตในเมืองเอลกิน เขาเป็นโปรดิวเซอร์เกมชาวสกอตแลนด์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในวงการเกมระดับโลก เบนซี่เริ่มสนใจคอมพิวเตอร์ตั้งแต่เด็ก หลังจากที่พ่อซื้อคอมพิวเตอร์ Dragon 32 ให้ตอนอายุ 11 ขวบ เขาเรียนรู้การเขียนโปรแกรม และได้สร้างเกมแรกของตัวเอง เขาเริ่มอาชีพในวงการเกมจริงจังในปี 1995 โดยเขาร่วมกับบริษัท DMA Design ซึ่งต่อมาจะเปลี่ยนชื่อเป็น Rockstar North ที่ DMA Design เบนซี่มีบทบาทสำคัญในเกม Space Station Silicon Valley ในฐานะ Lead Programmer ก่อนจะเข้าสู่ตำแหน่งผู้บริหารและโปรดิวเซอร์ของเกมดังอย่าง Grand Theft Auto ตั้งแต่ภาค 3 จนถึงภาค 5 รวมถึง Grand Theft Auto Online ซึ่งช่วยให้ Rockstar North กลายเป็นหนึ่งในสตูดิโอเกมที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในประวัติศาสตร์ นอกจากนี้เขายังมีส่วนร่วมในเกมดังๆอื่นๆ เช่น Red Dead Redemption LA Noire Max Payne 3 และ Manhunt ตัวเบนซี่ได้รับรางวัลมากมาย รวมไปถึง BAFTA Award ในปี 2005 และ AIAS Hall of Fame Award ในปี 2014 เลสลี่เบนซี่ลาออกจาก Rockstar North หลังจากดำรงตำแหน่งหัวหน้าสตูดิโอ และมีบทบาทสำคัญในการสร้างเกมซีรีส์ Grand Theft Auto มายาวนานเกือบ 20 ปี โดยเหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นในเดือนกันยายน 2014 หลังจากการเปิดตัว GTA 5 ซึ่งเบนซี่ได้ขอลาหยุดงานอย่างเป็นทางการ ต่อมาในเดือนมกราคม 2016 Rockstar ได้ประกาศว่าตัวเขาตัดสินใจไม่กลับมาทำงานอีก โดยระบุในแถลงการณ์ว่า เรารู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งกับเบนซี่สำหรับผลงานตลอด 15 ปีที่ผ่านมา และขออวยพรให้เขาประสบความสำเร็จในอนาคต อย่างไรก็ตาม เบื้องหลังการลาออกนี้ มีความขัดแย้งที่ซับซ้อนมากกว่าที่บริษัทประกาศออกมา โดยหลังจากนั้นเบนซี่ได้ยื่นฟ้องร้อง Rockstar และ Take-Two Interactive รวมไปถึง 2 ผู้ก่อตั้งบริษัท แซมและแดน ฮาวเซอร์ โดยเรียกร้องค่าเสียหายสูงถึง 150 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยอ้างว่าเขาถูกบีบบังคับให้ออกจากบริษัท และไม่ได้รับเงินส่วนแบ่งผลกำไรตามข้อตกลง ฝ่ายกฎหมายของเบนซี่ระบุว่า หลังจากลาหยุดงาน เมื่อเขาพยายามกลับมาทำงานในวันที่ 1 เมษายน 2015 เขากลับพบว่าไม่สามารถเข้าออฟฟิศได้ เพราะบัตรผ่านถูกปิดใช้งาน และถูกสั่งให้ออกจากอาคารโดยไม่มีเหตุผล นอกจากนี้ยังมีการกล่าวอ้างว่าระบบอีเมลและโทรศัพท์ของบริษัทถูกปิดกั้น และเขาถูกตัดขาดจากการติดต่อพนักงานกับคนอื่นๆ ข้อพิพาทนี้เกี่ยวข้องกับสัญญาแบ่งผลกำไรที่ทำไว้ในปี 2009 ซึ่งระบุว่าเบนซี่และสองพี่น้องฮาวเซอร์จะรับส่วนแบ่งเท่าๆกัน จากรายได้ของเกม GTA และโปรเจกต์อื่นของบริษัท แต่เบนซี่อ้างว่าในขณะที่เขาลาหยุดงาน เขาถูกปฏิเสธสิทธิ์ในเงินส่วนนี้ และถูกตัดขาดจากการบริหารงาน ทาง Rockstar ได้ออกแถลงการตอบโต้ข้อกล่าวหาของเลลี่เบนซี่อย่างชัดเจน โดยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และยืนยันว่าการตัดสินใจของเบนซี่ที่ต้องออกจากบริษัท เกิดจากปัญหาด้านประสิทธิภาพและพฤติกรรมของตัวเขาเอง ไม่ใช่การบีบบังคับและกีดกันอย่างที่เบนซี่อ้าง Rockstar ระบุในแถลงการณ์ว่าเลสลี่เบนซี่เป็นพนักงานที่มีคุณค่าของบริษัทมาหลายปี แต่เหตุการณ์ที่นำไปสู่การลาออกของเขานั้นสืบเนื่องมาจากปัญหาด้านประสิทธิภาพและการประพฤติ และแม้เราจะพยายามแก้ไขและจัดการปัญหานี้อย่างเป็นมิตร ทั้งก่อนและหลังลาออกของเขา แต่เบนซี่กลับเลือกที่จะดำเนินคดี เพื่อพยายามยกเลิกเงื่อนไขในสัญญา ที่เขาเคยยินยอมโดยตัวของเขาเองหลายครั้ง Rockstar ยังชี้แจงเพิ่มเติมว่า ข้อกล่าวหาของเขาขาดมูลความจริงโดยสิ้นเชิง เรามั่นใจว่าประเด็นนี้จะได้รับการตัดสินให้เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายของ Rockstar นอกจากนี้ทาง Rockstar ยังเน้นย้ำแนวคิดทีมเวิร์กว่าตั้งแต่ก่อตั้ง Rockstar มา เราให้ความสำคัญกับทีมเวิร์กและเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่เบนซี่พยายามอ้างสิทธิส่วนตัวในผลงาน ที่เกิดจากความร่วมมือของทีมทั้งหมด ซึ่งยังคงทำงานอย่างหนัก เพื่อมอบประสบการณ์ความบันเทิงที่ดีที่สุดให้กับแฟนๆ Rockstar ปิดท้ายว่า เราจะไม่แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ และปล่อยให้กระบวนการทางกฎหมายเป็นผู้ตัดสินต่อไป จากแถลงการณ์นี้ก็แสดงให้เห็นถึงปัญหาระหว่างตัวเบนซี่กับทาง Rockstar ได้อย่างชัดเจน และแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าสรุปใครเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิด ตัวผมเองก็มีความเห็นส่วนตัวด้วย แต่นี้ว่าเราค่อยคุยกันท้ายคลิปดีกว่าครับ เพราะผมเองก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้จนจบก่อน เพราะช่วงท้ายเราจะเริ่มเห็นอะไรแปลกๆแล้ว อ้อเกือบลืม การฟ้องร้องระหว่างเลสลี่เบนซี่กับ Rockstar เรื่องค่าลิขสิทธิ์กับการถูกบีบบังคับให้ออกจากบริษัทนั้นจบลงด้วยการตกลงกันนอกศาลหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายดำเนินสู้คดีในระบบกฎหมายมายาวนานหลายปี ตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปี 2019 โดยไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดหรือจำนวนเงินที่ตกลงแต่อย่างใด ในระหว่างการดำเนินคดีศาลสูงรัฐนิวยอร์กได้มีคำตัดสินบางส่วนที่ไม่เป็นคุณกับเบนซี่ เช่นการปฏิเสธข้อเรียกร้องเรื่องส่วนแบ่งผลกำไร กับทางผู้ก่อตั้ง Houser โดยศาลระบุว่าสัญญาแบ่งผลกำไรที่เบนซี่อ้างอิงนั้น ไม่มีถ้อยคำที่บังคับให้ต้องจ่ายเท่ากัน และเป็นการจ่ายตามดุลพินิจของบริษัท อย่างไรก็ตามศาลยังให้สิทธิ์เบนซี่ในการเรียกร้องค่าตอบแทน หรือค่าลิขสิทธิ์บางส่วนที่ยังค้างอยู่จากสัญญาจ้างงานในปี 2012 หลังจากเลสลี่เบนซี่ออกจาก Rockstar North ในปี 2016 เขาก็ได้ก่อตั้งสตูดิโอเกมของตัวเองในชื่อ Build a Rocket Boy โดยร่วมงานกับอดีตพนักงาน Rockstar หลายคน เช่นแมทธิว สมิธ อดีต Audio Director คอริน อดีต Lead Programmer รวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านแอนิเมชัน ดนตรี และเทคโนโลยีเกมจากหลายประเทศ และเริ่มเดิมทีแล้วบริษัทของเบนซี่มีชื่อว่า Royal Circus Game ตามชื่อถนนที่ตั้งในสำนักงานใหญ่ในเอดินบะระสกอตแลนด์ แต่ต่อมาในปี 2018 ก็ต้องเปลี่ยนชื่อหลังจากถูก Take-Two Interactive บริษัทแม่ของ Rockstar โต้แย้งว่าชื่อย่อ RCG ของ Royal Circus Game อาจทำให้สับสนกับ RSG ของ Rockstar Game โดยชื่อเสียงคุณเบนซี่ บวกกับอดีตทีมงานยอดฝีมือหลายคนจาก Rockstar ทำให้บริษัทได้รับเงินลงทุนจากทั้งในยุโรป สหรัฐ และประเทศจีน เช่น Redbird Capital Partner Maker Fund และ Galaxy Interactive รวมแล้วมากกว่า 110 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยตอนนี้ทาง Rocket Boy ก็ได้มี 3 Product ที่จะออกมาสู่มือของผู้เล่น Everywhere แพลตฟอร์มเกมโลกเปิด ที่ให้ผู้เล่นสร้างโลกและเนื้อหาของตัวเองได้ คล้าย Roblox และ Minecraft แต่ก็มีเป้าหมายที่จะยกระดับคุณภาพ และขยายขอบเขตไปถึงเกม Triple A โดยผู้เล่นจะได้เริ่มต้นในเมืองยูโทเปียซึ่งเป็นศูนย์กลางของโลกเกม สามารถเข้าถึงโหมดต่างๆ ผ่าน portal หรือเมนูของ Everywhere โลกของเกมจะประกอบด้วย Utopia City ที่เป็นโซนปลอดภัย และ 4 biome รอบเมือง ซึ่งมีทั้งโหมด PVP และ PVE โหมดที่มีให้เล่นเท่าที่ประกาศออกมาก็จะมี Racing โหมดแข่งรถสไตล์ Arcade Combat โหมดยิงมุมมองบุคคลที่ 3 Entertainment โหมดโชว์ผลงานศิลปะ และ The Collection การเข้าถึงและซื้อคอนเทนต์ที่ผู้เล่นสร้างเอง Arcadia ชุดเครื่องมือสร้างเกมและคอนเทนต์ที่พัฒนาโดย Build a Rocket Boy เพื่อใช้ในแพลตฟอร์ม Everywhere และเกม Mindeye จุดเด่นของ Arcadia คือการเปิดโอกาสให้ผู้เล่นทุกคนที่ไม่มีพื้นฐานเรื่องการเขียนโค้ด สามารถสร้างเกม ด่าน ภารกิจ สภาพแวดล้อม หรือแม้แต่กลไกเกมใหม่ๆได้อย่างง่ายดายภายในโลกของเกม โดยคุณสมบัติหลักของ Arcadia คือ No Code Creation ผู้เล่นไม่จำเป็นต้องเป็นโปรแกรมเมอร์หรือมีทักษะเขียนโค้ด ก็สามารถสร้างคอนเทนต์ได้ภายในอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่าย และผ่านจินตนาการของผู้สร้าง Stamp System ระบบสแตมป์ที่เป็นวัตถุเสมือน ที่อาจเป็นได้ทั้งฉาก gameplay องค์ประกอบการเคลื่อนไหวศัตรูปริศนา หรือพ็อปต่างๆ ผู้เล่นสามารถแชร์สแตมป์กับชุมชนนำไปใช้ต่อหรือคัดแปลง หรือคัดลอกเป็นของตัวเองก็ได้ Asset Library มีคลังวัตถุและองค์ประกอบสำเร็จรูปมากมายให้เลือกใช้ ช่วยให้การสร้างสรรค์เป็นเรื่องง่ายและรวดเร็ว Live Testing สามารถทดสอบผลงานที่สร้างขึ้นได้ทันทีในโลกเกมจริง ปรับแก้ให้ดูผลลัพธ์แบบเรียลไทม์ Logic and Scripting เครื่องมือสำหรับสร้าง gameplay logic ลำดับเหตุการณ์ และการตั้งค่า trigger ต่างๆ โดยไม่จำเป็นต้องเขียนโค้ดเอง Community Sharing คอนเทนต์สร้างโดย Arcadia สามารถแชร์ให้ผู้เล่นคนอื่นๆได้ จะใช้หรือดัดแปลงต่อก็ได้ Education Educational Support โดย Build a Rocket Boy จะมีการจัดเวิร์กช็อปและบทเรียนออนไลน์เพื่อสอนการใช้ Arcadia สำหรับผู้เริ่มต้น ใน Everywhere Arcadia เป็นหัวใจหลักของระบบสร้างเกม และประสบการณ์ใน Everywhere โดยผู้เล่นสามารถสร้างโลกโหลดเกมหรือกิจกรรมใหม่ๆได้อย่างอิสระ Arcadia ยังถูกนำไปใช้ในเกม Mindeye เช่นกัน ไม่ใช่แค่เครื่องมือสำหรับผู้เล่น แต่ทีมผู้พัฒนาก็ใช้ Arcadia ในการสร้างเนื้อหาและอัปเดตใหม่ๆด้วย นอกจากนี้คอนเทนต์ที่ผู้เล่นสร้างไว้ใน Everywhere Beta จะถูกย้ายเข้ามาสู่ Mindeye ในช่วงหลังว่างวางจำหน่าย และสุดท้าย พระเอกของพวกเรา Mindeye แต่ก่อนจะเข้าเรื่องผมขอแถมอีกนิดนึงแล้วกันครับ ในปี 2024 Build a Rocket Boy ได้เข้าซื้อกิจการ PlayFusion สตูดิโอเกมในสหราชอาณาจักร เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งด้านเทคโนโลยี และขยายโครงการในอนาคตด้วย ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงคิดแหละว่า Mindeye มันคือโปรเจกต์แรกของเบนซี่แน่นอน เพราะจากที่ตัวเขาเองก็เป็นหนึ่งคนคุม GTA 3-5 รวมไปถึงมีส่วนเกี่ยวข้องกับเกมอื่นๆที่เป็นแนวนี้ด้วย แต่จริงๆ โปรเจกต์แรกของบริษัทคือ Everywhere ครับ เดิมที Mindeye ถูกสร้างขึ้นเป็น Proof of Concept หรือเกมต้นแบบสำหรับแสดงศักยภาพของระบบสร้างเกมใน Everywhere เท่านั้น โดย Mindeye ถูกพัฒนาให้เป็นเกมแบบเสียตังค์ที่อยู่ภายในแพลตฟอร์ม Everywhere อีกที แต่เมื่อแพลตฟอร์ม Everywhere ยังไม่พร้อมเปิดใช้งานเต็มตัว ทีมงานจึงตัดสินใจปล่อย Mindeye ออกมาเป็นเกมเดี่ยวให้เล่นก่อน Mindeye เป็นเกมแอคชั่นมุมมองบุคคลที่ 3 ครับ ที่เน้นเนื้อเรื่องเข้มข้นและประสบการณ์แบบหนังแอคชั่น ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นจาคอบ ดีแอส อดีตทหารหน่วยพิเศษที่ถูกฝังอุปกรณ์ประสาทที่ชื่อ Mindeye ซึ่งทำให้เขามีปัญหาเรื่องความทรงจำและถูกหล่อหลอมด้วย flashback จากอดีตที่ไปปฏิบัติการลับ เจคอบต้องออกเดินทางในเมืองทะเลทรายสมมุติที่ชื่อเรดล็อกที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากลาสเวกัสเพื่อตามหาความจริงเบื้องหลังเทคโนโลยีนี้ท่ามกลางสมรภูมิอำนาจระหว่างนักธุรกิจเทคโนโลยี และนายกเทศมนตรี ที่ต้องการควบคุมทิศทางวิวัฒนาการของมนุษย์ Mindeye โดดเด่นด้วยระบบการต่อสู้ Third Person ที่เน้นรวดเร็ว การวางแผน และการใช้สภาพแวดล้อมอย่างชาญฉลาด ตัวเกมออกแบบให้ผู้เล่นต้องรับมือกับศัตรูทั้งมนุษย์และหุ่นยนต์ AI ในสถานการณ์ที่หลากหลาย และเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา พร้อมกับอาวุธปืนหลากหลายชนิด ผู้เล่นสามารถใช้อาวุธได้หลากหลายตั้งแต่ปืนพก ปืนกลมือ ไรเฟิลจู่โจม สไนเปอร์ ไปจนถึงอาวุธพลังงานและระเบิดนาโน ซึ่งแต่ละชนิดก็ออกแบบให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่อสู้ที่แตกต่างกัน เช่นการยิงต่อสู้กับทหารกบฏ การรับมือกับหุ่นยนต์ SM2 หรือการทำลายสิ่งกีดขวาง ในช่วงหลังของเกม ผู้เล่นจะได้ใช้อาวุธพิเศษ เช่น ปืนพลังงาน ที่ยิงกระสุนระเบิดแรงสูง ระเบิดนาโนที่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง และอาวุธที่สามารถโต้ตอบกับสภาพแวดล้อมเพื่อสร้างข้อได้เปรียบในการต่อสู้ เจคอบ ดีแอสมีโดรนประจำตัวที่สามารถใช้ในการสอดแนม stun ศัตรูเจาะระบบ และแม้กระทั่งแฮกหุ่นเพื่อมาช่วยเราสู้ในสนามรบ โดรนนี้สามารถอัปเกรดความสามารถได้ตามความก้าวหน้าของผู้เล่น อุปกรณ์ Mindeye ที่ฝังในสมองตัวเอก ช่วยเปิดทางเลือกการต่อสู้ใหม่ๆ เช่นการหยุดเวลา หลอกล่อศัตรู หรือควบคุมศัตรูบางตัวได้ในบางสถานการณ์ ตัวศัตรูเองก็ไม่ได้น้อยหน้า ด้วยระบบ Encounter Manager จะคอยจัดบทบาทของศัตรูในแต่ละสถานการณ์ให้เกิดความหลากหลาย และป้องกันไม่ให้การต่อสู้ซ้ำซากศัตรูจะพยายามล้อมและบีบให้ผู้เล่นต้องเปลี่ยนตำแหน่งตลอดเวลา โดยศัตรูในเกมจะมี AI ที่ซับซ้อน สามารถเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ได้ตลอด เช่นบางตัวจะพยายามบุกระยะประชิด บางตัวจะคอยกดดันจากระยะไกล หรือบางตัวจะประสานงานกับหุ่นยนต์เพื่อสร้างความท้าทายให้ผู้เล่น ถ้าฟังมาถึงเท่านี้ ระบบของเกม Mindeye ทั้งธีม เนื้อเรื่อง และกลไกหลากหลายอย่างก็ดูน่าสนใจมาก มันนำเอาประสบการณ์ระหว่าง Open World แบบ GTA มาอัปเกรดโดยเทคโนโลยีใหม่และบรรยากาศไซไฟ ถ้าจะให้พูดเกมนี้ก็เหมือน GTA ผสม Cyberpunk ผสม Watch Dogs หน่อยๆนั่นแหละครับ แต่ปัญหาของเกมนี้มันก็เริ่มส่อแววตั้งแต่ยังไม่วางขายเลยเนี่ยสิ สัญญาณปัญหาของ Mindeye เริ่มก่อเค้าลางตั้งแต่ก่อนเปิดตัว ก่อนเกมจะวางขาย กระแสในชุมชนเกมเมอร์และสื่อออนไลน์ เริ่มมีความกังวลเกี่ยวกับคุณภาพของเกม หลายคนตั้งข้อสังเกตว่า trailer และ demo ที่ปล่อยออกมา ดูเหมือนจะพยายามเลียนแบบ GTA แต่ก็ยังไม่ถึงขั้น และขาดความโดดเด่นในด้านระบบเกมและกราฟิก แถม Build a Rocket Boy ปฏิเสธที่จะส่งโค้ดรีวิวให้กับสื่อและครีเอเตอร์ส่วนใหญ่ ก่อนวางจำหน่ายจริง ทำให้เกิดความกังวลในหมู่ผู้เล่น และนักวิจารณ์บางส่วนว่าตัวเกมอาจมีปัญหาหนักหรือยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ครีเอเตอร์บางคนถึงขั้นออกมาบอกเลยว่า อย่าเพิ่ง pre-order หรือรีบซื้อเกมนี้จนกว่าจะได้เห็นเกมจริงนะ อีกอย่างคุณมาร์คเกอร์ฮาร์ด Co CEO ของ Build a Rocket Boy ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ใน Discord และโซเชียลมีเดียว่า 100%ของเสียงตอบรับในแง่ลบ เป็นการจ้างวานโดยมีเป้าหมายโจมตีเกมและสตูดิโอ และกล่าวหาว่าตอนนี้ในอินเทอร์เน็ต มีbot farm คอยโพสต์รีวิวแง่ลบ ซึ่งก็ถูกมองว่าเป็นข้ออ้างที่ไม่น่าเชื่อถือ และยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของเกมแย่ลง แล้วก็อันนี้แม้จะไม่ใช่ข่าวที่รับการยืนยันจากแหล่งข่าว แต่ก็มีรายงานว่ามีผู้เล่นบางคนได้รับแผ่นเกมล่วงหน้าก่อนวันวางจำหน่าย และโพสต์รีวิวในโซเชียลมีเดีย โดยระบุว่าเกมมีทั้งบั๊กมากมายและประสิทธิภาพที่ต่ำทำให้ทีมงานต้องออกมาแถลงการขอให้รอวันวางจำหน่ายจริง และยืนยันว่าจะมี Day One Patch แน่นอน อ่ะ สรุปเขาพูดจริงอ่ะ <laughs> ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามา ก็เป็นเหตุการณ์ก่อนที่ตัวเกม Mindeye จะวางจำหน่าย ก็ถ้าเป็นตอนนั้น เราเองก็ไม่รู้หรอกครับว่าเรื่องจริงเป็นไง อย่างไอ้เรื่องจ้าง bot farm เอาจริงตอนแรกที่ผมได้ยิน ผมก็ยังขำแห้งอยู่เลยนะ ว่ามันจะมีจริงๆเหรอของวงการเกมเนี่ย ส่วนเรื่องที่โดนวิจารณ์เกี่ยวกับ trailer ผมแอบเห็นด้วยนะ มันดูเป็น GTA ก๊อปเกรด B จริงๆนั่นแหละ ส่วนเรื่องไม่ส่งเกมให้สื่อ อันนี้เราสามารถคิดต่างได้แหละ ก็อาจจะอยากให้ทุกคนได้สัมผัสเกมพร้อมกันก็ได้ เพราะบอกตรงๆ ว่าโดยชื่อชั้นของผู้พัฒนา กับ trailer เกมที่มันดูเหมือน ได้แรงบันดาลใจมาจากเกมที่เขาเคยทำ แค่นี้คนก็รอซื้อไปสับเฮ้ยซื้อไปเล่นแล้ว และในวันที่ 10 มิถุนายน 2025 ก็คือวันวางจำหน่ายของ Mindeye Mindeye เปิดตัววันที่ 10 มิถุนายน 2568 บนแพลตฟอร์ม PlayStation 5 Xbox Series X และ PC ผ่าน Steam อย่างไรก็ตาม การเปิดตัวของเกมนี้ถูกมองว่าเป็นหายนะ จากปัญหามากมาย ถึงขั้นบางคนเล่นไม่ได้เลย ในแง่ของ performance ผู้เล่นหลายคนเจอบั๊กจำนวนมาก ก็มาถึงขนาดที่ผมว่าเพื่อนๆน่าจะได้เห็นมีมมากมายตามกลุ่มเกมแล้วล่ะ แถม NPC ก็ออกอาการเอ๋ออย่างชัดเจน ไม่ว่าจะหันปืนขึ้นฟ้า หรือเดินไปให้รถชน ในฝั่ง PC เกมมีปัญหาเรื่องเฟรมตก และคอนโซลก็ถูกล็อกไว้ที่ 30 FPS ทำให้เกิดอาการกระตุก แม้แต่กับการ์ดจอระดับสูงอย่าง RTX 5090 กับ AMD Ryzen 7 9800 XTD ก็ยังทำได้เพียง 55 FPS และใช้ VRAM ถึง 19 กิก โอ้โห โน้ตบุ๊กผมไม่รอดแน่นอน แถมยังมีปัญหาเรื่อง Memory Leak ทำให้เกมล่มด้วย ในส่วนของ gameplay ก็เหมือนกับที่เราเดากันจาก trailer นั่นแหละครับ ว่ามันไม่ต่างจาก GTA ก๊อปเกรด B เลยทำภารกิจในเกมที่มีลักษณะซ้ำซากเช่นขับรถไปยิง ขับรถกลับ ซึ่งก็เปรียบได้กับภารกิจที่แย่ที่สุดในเกม GTA ยุค PS2 เมือง Red Rock ซึ่งถูกนำเสนอเป็นโลกกึ่งเปิด ถูกวิจารณ์ว่าไร้ชีวิต และไม่มีอะไรให้ผู้เล่นทำเลยนอกจากภารกิจหลักและมินิเกมที่มีจำกัด แถมการต่อสู้ที่ควรเป็นจุดเด่นหลัก ก็ถูกมองว่าจืดชืดและยุ่งเหยิง โดยศัตรูมีพฤติกรรม AI ที่ไม่สมเหตุสมผล เช่นวิ่งหาผู้เล่นโดยตรง หรือขาดการตอบสนองที่เหมาะสม ซึ่งขัดกับระบบ AI ที่เขาเคยโม้ไว้ก่อนวางขายชัดเจน หลังเกมออกวางจำหน่ายบน Steam เกมได้รับคะแนน mostly negative ถึง mix โดยมีเพียง 40-42%ของรีวิวที่เป็นในแง่บวก ณ วันที่เปิดตัว ผู้เล่นวิจารณ์ถึง AI ที่แย่ grid กราฟิก การพากย์ที่ไม่ดี และการควบคุมที่ไม่ลื่นไหล ส่วนคะแนนนักวิจารณ์จาก Metacritic ก็จัดให้ Mindeye เป็นเกมที่มีคะแนนแย่ที่สุดในปี 2568 โดยอยู่ระดับต่ำกว่าเกมอื่นๆ 183 เกม และมีเพียง 4%ของนักวิจารณ์ที่แนะนำเกมนี้ ใครอะไอ้4%ที่ว่า ขอเห็นหน้าหน่อยดิ <laughs> Mindeye ถูกเปรียบเทียบกับ Cyberpunk 2077 ที่เปิดตัวได้ย่ำแย่เหมือนกัน แถมยังเหมือนกระทั่งเรื่องที่โซนี่อนุญาตให้มีการคืนเงิน ซึ่งเป็นเรื่องที่หาได้ยากมาก แต่มันก็มีส่วนที่รับคำวิจารณ์ในแง่บวกอยู่บ้าง เช่นระบบขับรถ เนื้อเรื่อง และฉาก cutscene ที่ดูเหมือนทีมงานจะทุ่มงบไปส่วนนี้ซะเยอะเลย แต่ก็แม้จะดูเละตุ้มเป๊ะแค่ไหน เกมนี้ก็ยังดีกว่า The Day Before แหละนะ เพราะหลังจากโดนถล่มไป ทีมพัฒนาก็ออกแถลงการณ์ในทันที และยอมรับว่าเกมนี้มัน heartbroken กับสภาพเกมที่ไม่สมบูรณ์ พร้อมขอบคุณผู้เล่นทุกคนที่ให้โอกาส และสัญญาว่าจะเร่งแก้ไข ทีมงานพยายามปล่อย patch แก้อย่างต่อเนื่องทำ patch แก้ Memory Leak ปรับปรุงประสิทธิภาพ CPU และ GPU ลดความยากของมินิเกม CBR แก้ปัญหา AI แก้บั๊ก NPC ปรับ frame rate แก้ปัญหาภารกิจล้มเหลว โดยทีมงานประกาศจะมี patch ใหญ่อีกในปลายเดือนมิถุนายนเพื่อแก้ปัญหา AI แอนิเมชัน และประสิทธิภาพโดยรวม โดยทีมงานยังคงเปิดรับ feedback ผ่าน Discord Reddit และโซเชียลมีเดีย พร้อมยืนยันว่าจะอ่านทุกข้อความ และจะนำไปปรับปรุงเกมต่อ ทาง Build a Rocket Boy ประกาศว่าจะสนับสนุน Mindeye และคอยอัปเดต patch อย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงคอนเทนต์ใหม่ๆ แม้จะต้องเผชิญหน้ากับเสียงวิจารณ์อย่างหนักก็ตาม ไอ้ส่วนปรับปรุงและแก้ไขก็ว่าไปอีกเรื่อง แต่ณปัจจุบัน Mindeye กลายเป็นเกมที่รับคะแนนรีวิวต่ำสุดของปี 2025 และถูกมองว่าเป็นหนึ่งในเกม ที่เปิดตัวและมีปัญหามากที่สุดเกมหนึ่งเลย ซึ่งก็ทำให้บางคนสงสัย ไม่แหละผมเนี่ยแหละสงสัย เกมมึงนี่เอาตั้งแต่ต้นกระบวนการสร้างเลยนะ ก็เกือบ10 ปีเลยนะทำไมสภาพเป็นเงี้ย ผมเลยไปค้นดูสักหน่อยว่าในขั้นตอนกระบวนการที่มันสร้างเกมนี้ขึ้นมาเนี่ย มันดันไปผิดพลาดตรงไหนนะ แล้วก็เจอครับ ก็ตามสไตล์เกมที่ใช้เวลานานเลยครับ ครบสูตร อาจจะเพราะตัวเบนซี่แกอยากทำ GTA ผสม Cyberpunk ด้วย ตัวเกม Mindeye ที่ถูกออกแบบมาให้เป็นเกม Triple A กึ่งโลกเปิด ที่ผสมผสานองค์ประกอบเกมอย่าง Grand Theft Auto และ Cyberpunk 2077 รวมถึงฟีเจอร์ล้ำสมัยเช่น การใช้โดรนและการแฮ็กผ่าน Mindeye ความทะเยอทะยานนี้ต้องการทรัพยากรและเวลาในการพัฒนามากกว่า ที่สตูดิโอเปิดใหม่ที่มีประสบการณ์จำกัดจะจัดการได้เพราะถึงแม้คนอื่นในทีมหลายคน จะเป็นอดีตทีมงานผู้ช่ำชองในทีม Rockstar แต่การออกมาเปิดเป็นทีมเล็กแยกแบบนี้บางคนคงไม่คุ้นเคยด้วยแหละครับ เพราะประสบการณ์การทำงานของ Rockstar North ซึ่งมีวัฒนธรรมการทำงานที่เข้มงวด มีแบบแผนชัดเจน มีทีมรองรับ แต่เมื่อมาอยู่ Build a Rocket Boy อาจจะยังปรับตัวได้ไม่เต็มที่ กับการบริหารทีมใหม่ๆ แถมก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารและทีมงานในช่วงกลาง และหลังพัฒนา ส่งผลให้แนวคิดและทิศทางของเกมเปลี่ยนแปลงหลายครั้งด้วย อีกปัจจัยสำคัญก็คงเพราะ Build a Rocket Boy ใช้เวลาหลายปีในการสร้างเทคโนโลยี ระบบสร้างเกม และเครื่องมือสำหรับทั้งผู้พัฒนาและผู้เล่น รวมไปถึงสามารถนำไปใช้กับตัว Mindeye และ Everywhere ซึ่งต้องใช้การทดลองและแก้ไขซ้ำหลายรอบ คิดดูดิ เกมเต็มยังไม่เสร็จดีนำพัฒนาระบบ User Generate Content และ Asset Sharing กับ Everywhere ไปด้วย แต่เข้าใจได้แหละ เพราะระบบนี้ก็คงสร้างมาเพราะตอนที่สร้าง Everywhere แล้ว เพื่อใครหลายๆคนฟังมาเพลินๆแล้วลืมนะครับ Mindeye เคยเป็นโปรเจกต์เกมที่อยู่ใน Everywhere อีกทีนะครับ แล้วก็ให้ตายผมอาจจะคิดไปคนเดียวก็ได้นะผมว่า Mindeye มันเน้นเรื่องมากเกินไปอะซึ่งก็ไม่ผิดหรอกครับ แต่จากที่ดู gameplay เทียบคุณภาพ cutscene แล้ว มันเห็นได้ชัดมากอะ แต่ก็อย่างที่ผมชอบบอกแหละครับ มึงเป็นเกม แถมมีเกมแบบเน้น gameplay ซะด้วยนะ อย่างน้อยนิดนึงอะระบบ gameplay พื้นฐานอะเน้นหน่อย จริงๆพอมาถึงตรงนี้ ผมว่าถ้าไม่ใช่สตูดิโอของเขาเอง ป่านนี้โดนปิดโปรเจกต์ไปแล้วมั้งน่ะ เข้าแก๊ปเดียวกับพวกเกมที่โดนไปปิดก่อนวางขายเลย แต่ผมว่าเกมนี้ก็แอบน่าสงสารนะ เนื่องจากเลสลี่เบนซี่เป็นอดีตผู้สร้างเกม GTA จึงมีการเปรียบเทียบ Mindeye กับ GTA อยู่ตลอดเวลา จนมีการตั้งคำถามถึงความแตกต่างและแนวคิดใหม่ที่ Mindeye นำเสนอ อีกอย่างตัวเบนซี่เองผมว่าเขาเองก็อยากจะพิสูจน์ฝีมือด้วยแหละ อารมณ์แบบออกจาก Rockstar มาทำ GTA ของตัวเองก็ได้ อะไรแบบนี้ ก็คงเรียกได้ว่าเป้าหมายเขาสูงเกินทรัพยากรที่มีละมั้ง เพราะคุณจะเห็นได้เลย ถ้ามองออกมาดูภาพรวม Mindeye ของเบนซี่ไม่ใช่แค่เกมแอคชั่นธรรมดา แต่ต้องเป็นทั้งเกมที่มีเนื้อเรื่องระดับ Triple A มีระบบสร้างคอนเทนต์ ให้ผู้เล่นสามารถสร้าง mission เองได้ และวางแผนรองรับเนื้อหาฟีเจอร์ใหม่ๆต่อเนื่อง 10 ปี รวมถึงจะขยายเป็น Open World และ Multiplayer ในอนาคตด้วย ขนาด GTA 5 ยังใช้เวลาประมาณ 5 ปีอะแถมเป็น 5 ปีที่เน้นๆเลยนะ ทำเกมนี้เกมเดียวด้วย จากทีมงาน Rockstar กับงบประมาณ ถ้ามาเทียบกับ Rocket Boy ที่ทำควบ Everywhere และขนาดทีมกับงบที่น้อยกว่าแล้ว แถมถ้าที่ Rockstar บอกเรื่องพฤติกรรมของตาเบนซี่เป็นจริงแล้วก็ ผมว่าบรรยากาศการทำงานคงไม่ดีเท่าไหร่หรอก หลายคนก็บอกว่าแกอาจจะเก่งในแง่บริหารโครงการมากกว่า การเป็นนักสร้างเกมเองก็ได้ จะว่าไปกรณีก็แอบคล้ายคุณเคนจิ อินาฟุเนะกับ Mighty Number 9 อยู่เหมือนกันนะผมว่า แต่ถ้านับแล้ว Mindeye ก็ดูจะตรงข้ามกับ Expedition 33 นะ ฝั่งหนึ่งแย่งออกมาจาก Ubisoft มาทำเกมของตัวเอง และประสบความสำเร็จได้ อีกฝั่งหนึ่งแย่งมาจาก Rockstar มาทำเกมของตัวเอง แต่ก็แย่กว่า ก็น่าสงสารอยู่เหมือนกันนะ ผมก็ว่าคงโดนเปรียบเทียบเรื่องทีมพัฒนาด้วยเนี่ยแหละ ในส่วนของเกมถ้าเขายังไม่ทิ้ง ก็ต้องรอดูอัปเดตกันต่อไปแล้วล่ะครับ แต่สถานการณ์ของตัวบริษัทนี่ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ Build a Rocket Boy ยืนยันแล้วว่ามีการเริ่มกระบวนการปลดพนักงาน หลังเกมเปิดตัวล้มเหลว โดยคาดว่าจะมีพนักงานกว่า100 คน จากทั้งหมดประมาณ 500 คนทั่วโลก ได้รับผลกระทบทำไมทั้ง Mindeye ที่ยังต้องมีการอัปเดตแก้ไขเกม และ Everywhere โครงการหลักที่เคยวางแผนไว้ ก็ดูจะน่าเป็นห่วงพอสมควร คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วล่ะครับ จากเกมที่หมายมั่นปั้นมือ จะสร้างไว้เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงศักยภาพของตัวเอง ก็กลายเป็นอีกหนึ่งเกมที่ต้องมาลุ้นเอาละครับว่าจะยื้อไปได้นานเท่าไหร่ เพราะเกม Mindeye ถึงผมจะบอกว่าเปิดตัวได้แย่เหมือน Cyberpunk แต่กรณีของ Cyberpunk นี่น่าจะเรียกว่าเป็นปัญหาเกี่ยวกับ performance ล้วนๆเลยนะ อย่างน้อยระบบต่างๆมันเสร็จแล้วอะแต่ของ Mindeye นี่นอกจาก cutscene แล้ว มีอะไรเสร็จมั่งไหมวะ ก็รอดูกันไปครับ คลิปนี้มีคนขอเข้ามาด้วย ถ้ามีไอเดียอะไรก็สามารถเสนอได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องวิดีโอ ยังไงก็จะมีให้ลงได้ทุกอาทิตย์แน่นอนครับไม่ต้องห่วง ก่อนจากกันไปผมเองขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สมัครสมาชิกทั้ง 3 ท่านด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆ และหากใครอยากสนับสนุนช่องนี้ของผม ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้เลยนะครับ ราคาเริ่มต้นแค่ชามะนาวแก้วเดียวเท่านั้น ถ้าชอบคลิปที่ผมทำก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ